จากฮีโร่กุนขแมร์สู่ครูมวยไทยในบราซิล เส้นทางพลิกผันของติอาโก เตซีรา สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง DooDee studio จะพาไปฟังความเห็นของชาวเน็ต ต่อกรณีของนักมวยชาวบราซิล ผู้ที่ได้สัญชาติเขมร เพราะทรยศต่อมวยไทย ติอาโก เตซีรา อดีตนักมวยชาวบราซิล กลายเป็นบุคคลที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการศิลปะการต่อสู้ หลังจากเคยถูกกัมพูชายกย่องให้เป็นไอดอลกุนขแมร์ และเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ใช้โปรโมทศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาในเวทีโลก แต่เส้นทางชีวิตของเขากลับพลิกผันอย่างสิ้นเชิง หมดงาน หมดเงิน ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการโปรโมทเว็บพนัน สุดท้ายต้องเดินทางกลับบ้านเกิด และหันมาสวมเสื้อมวยไทยอีกครั้ง เพื่อเปิดคอร์สสอนในบราซิล เกิดอะไรขึ้นกับเขาจากเวทีมวยไทย ทำไมถึงก้าวสู่การเป็นฮีโร่ของชาวกัมพูชา เดิมทีติอาโก้เป็นนักมวยไทยที่ฝึกและชกในประเทศไทย พยายามสร้างชื่อเสียงในวงการมวย แต่ด้วยสถิติแพ้มากกว่าชนะ ทำให้ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นในประเทศไทยได้ ทว่าโอกาสกลับมาเปิดทางเมื่อกัมพูชากำลังต้องการโปรโมทกุนขแมร์ ศิลปะการต่อสู้ที่อ้างว่าเป็นต้นแบบของมวยไทย ติอาโก้จึงย้ายไปต่อสู้ภายใต้ธงชาติกัมพูชา พร้อมยอมลบรอยสักคำว่า มวยไทยบนแผ่นหลัง และเปลี่ยนเป็นสักรูปปราสาทหินเขมรแทน เขาได้รับสัญชาติกัมพูชา รวมทั้งชื่อใหม่ว่า เสนจันริศและถูกสร้างภาพให้เป็นวีรบุรุษกุนขแมร์ที่เคยชนะนักมวยไทยในบางเวที กลายเป็นเครื่องมือเชิดชูศักดิ์ศรีของกัมพูชา ในความขัดแย้งเชิงสัญลักษณ์กับไทย หลงอยู่ในความรุ่งเรืองที่ไม่ยั่งยืน แม้ช่วงแรกจะโด่งดังและได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกุนขแมร์แต่ความนิยมก็ไม่ยืนยาว ธุรกิจยิมที่ตีอาโก้เปิดในพนมเปญไปไม่รอด กระแสแฟนคลับซาลง และเขาถึงขั้นต้องเปิดรับบริจาคจากชาวกัมพูชาเพื่อประคองชีวิต อีกทั้งยังมีข่าวว่าเขารับโฆษณาเว็บพนันเพื่อหารายได้ เมื่อชื่อเสียงเริ่มจางหาย ไอดอลรุ่นใหม่ของกัมพูชาก็เข้ามาแทนที่ทำให้ติอาโก้ค่อยๆถูกลืมเลือน และสุดท้ายไม่สามารถพึ่งพาเวทีเขมรในการดำรงชีพได้อีกต่อไป หนทางสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดคือมุ่งกลับบราซิล เปิดสอนมวยไทย เพราะรู้ดีว่าหากเปิดสอนกุนขแม ผู้คนคงสงสัยว่ามันคืออะไร และใครจะมาเรียนด้วย คงต้องปิดยิมอีกแน่ๆ ติอาโก้จึงตัดสินใจแน่วแน่ที่บ้านเกิด เมืองอิตาใจ รัฐซานตาคาตารินา ประเทศบราซิล หันมาเปิดคอร์สสอนมวยไทยอีกครั้ง โดยโพสต์โปรโมทผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พร้อมภาพสวมเสื้อและกางเกงที่มีคำว่า มวยไทยอย่างเต็มภาคภูมิ รายงานระบุว่าเพียงเปิดคอร์สแรกก็มีผู้สนใจราว ยี่สิบ คน แห่สมัครเรียนมวยไทยทันที สร้างรายได้ดีกว่าช่วงที่อยู่กัมพูชาอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีการจัดเวิร์กช็อปมวยไทย คิดค่าเรียนราว หนึ่งร้อยห้าสิบ เรียลบราซิล หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทไทย ยิ่งสะท้อนความย้อนแย้ง เมื่อคนที่เคยโจมตีมวยไทยว่าเป็นการลอกเลียนกุนขแมร์ กลับใช้มวยไทยเป็นอาชีพหลักในวันนี้ ภาพลักษณ์ที่ขัดแย้งนี้จึงถูกตั้งคำถาม เส้นทางชีวิตของติอาโก้จึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์อย่างหนัก โดยเฉพาะจากชาวกัมพูชาที่เคยเชิดชูเขา แต่ตอนนี้กลับมองเขาว่าคือผู้ทรยศและหันไปหากินกับมวยไทยอีกครั้ง ขณะที่คนไทยเองก็ตั้งคำถามถึงความจริงใจ หลังจากเขาเคยโจมตี และทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง ในอดีตติอาโก้เคยเป็นแชมป์โลกมวยไทยสถาบัน ดับเบิลยู เอ็ม โอ แต่ถูกปลดออกจากตำแหน่งและถูกแบน เนื่องจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และมีเจตนาทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง บทเรียนราคาแพงจากไอดอลที่ถูกลืม กรณีของติอาโก เตซิรา สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของกีฬาและการเมืองที่พันเกี่ยวกัน การพยายามสร้างภาพลักษณ์ด้วยการยกยอ หรือโจมตีอีกฝ่าย อาจสร้างชื่อเสียงชั่วคราว แต่เมื่อหมดประโยชน์ก็อาจถูกลืมได้ง่ายๆ สุดท้ายอดีตไอดอลกุนขแมร์ชาวบราซิล จึงต้องกลับไปพึ่งมวยไทยที่ตนเองเคยหันหลังให้ และใช้มันเป็นอาชีพหลักอีกครั้ง วันนี้เหมือนจะพยายามเดินกลับทางสายเดิม และเพื่อลดแรงเสียดทานทั้งฝั่งมวยไทยและมวยกุนขแมร์ เพื่อเหลือช่องว่างให้เขาได้หากินต่อไป มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม กัมพูชาได้เปลี่ยนชื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งประจำชาติของตนเป็นกุนขแมร์ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายไทย กลุ่มชาตินิยมมองว่าเป็นการลอกเลียนแบบ โดยอ้างว่ามวยไทยมีมาก่อน และกัมพูชากำลังพยายามเลียนแบบ แต่ลองหยุดคิดสักนิด ที่ปราสาทนครวัดมีภาพสลักโบราณที่แสดงถึงนักมวยกำลังกอดรัดกันอยู่ ซึ่งมีมาก่อนที่คำว่ามวยไทยจะถูกนำมาใช้เสียอีก และศิลปะการต่อสู้ทั้งสองอย่างนี้ต่างมีเทคนิค พิธีกรรม การฝึกซ้อม ไปจนถึงองค์ประกอบทางจิตวิญญาณที่คล้ายคลึงกัน ความจริงแล้ว ศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากเพียงประเทศเดียว แต่พัฒนาควบคู่กันมาในภูมิภาคนี้ ผ่านการเดินทางข้ามพรมแดน สงคราม และการอพยพย้ายถิ่นฐาน ประเทศไทยได้ยกระดับมวยไทยให้เป็นแบรนด์ระดับโลก ขณะที่กัมพูชาซึ่งกำลังฟื้นตัวจากสงคราม กำลังพยายามฟื้นฟูรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตนเอง นี่ไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้ว่าใครมาก่อนใคร แต่มันคือการยอมรับว่าความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง ไม่จำเป็นต้องลบเลือนที่มาของผู้อื่น ในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสองประเทศได้ตกลงกันอย่างเงียบๆ ว่ากุนขแมร์และมวยไทยจะได้รับการยอมรับเป็นกีฬาคนละประเภท ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกัน และต่างฝ่ายก็ต่างสามารถเติบโตไปได้ แต่สงครามบนโลกออนไลน์ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งวิดีโอ มีม และคำดูถูกที่ได้รับยอดวิวหลายล้านครั้ง วัฒนธรรมจึงกลายเป็นสมรภูมิรบอีกครั้ง พร้อมนี้เขาได้ติดแฮชแท็กว่า มวยไทย กุนขแมร์ เขมรไทย ที่มาที่ไปร่วมกัน ความจริงหลังหยุดยิง ซึ่งบทความที่เขาโพสต์นี้ก็เรียกเสียงวิจารณ์กว่า สองพันห้าร้อย คอมเมนต์ และยอดแชร์เกือบ เจ็ดร้อย ครั้ง และสิ่งที่เขาแชร์นี้อาจพยายามวางตัวเป็นกลางมากขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้คือ ไทยไม่ได้มีปัญหาหากเขมรจะจัดแข่งมวยกุนขแมร์ในนามของตนเอง เช่นเดียวกับมวยลาวหรือมวยพม่า ที่คล้ายคลึงกันในภูมิภาคนี้ แต่สิ่งที่ชาวไทยไม่พอใจคือ หลังจากเวทีมวยในเขมรได้แข่งมวยไทยมาหลายสิบปี ช่วงไม่กี่ปีหลังเมื่อนึกขึ้นได้ว่าอยากจะมีมวยของตนเอง ก็ตั้งชื่อมวยกุนขแมร์ขึ้นมา แล้วใช้แข่งแทนมวยไทย ใช้กฎกติกามวยไทย ซ้ำอยากอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย มวยไทยลอกเลียนแบบ และพยายามโจมตีทำให้มวยไทยแปดเปื้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียง เพียงเพราะอยากดังทางลัด และต้องการใช้คำว่ามวยไทยเป็นบันไดก้าวขึ้นไป สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่คนไทยไม่พอใจ หากต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างจัดคงไม่มีปัญหา ไทยไม่เคยอ้างว่ามวยลาวลอกเลียนแบบไทย หรือมวยพม่าลอกเลียนแบบมวยไทย และพวกเขาก็ไม่เคยเคลมมวยไทยเช่นกัน เพราะทุกคนเข้าใจดีว่าเราภูมิภาคอาเซียนมีวัฒนธรรมร่วมกัน และคล้ายคลึงกันเสมอ อาจแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น แต่ก็เชื่อมโยงถึงกัน หากแต่สิ่งที่พวกเขากระทำไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนบ้านที่ดีควรทำ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนไทยถึงไม่พอใจสิ่งนี้ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตสักนิดหลังจากได้อ่านโพสต์ของติอาโก้ค่ะ คนแรกเป็นชาวกัมพูชาที่ให้ความเห็นอย่างน่าสนใจว่า ฉันขอชื่นชมในสิ่งที่ควรชื่นชม ประเทศไทยเก่งมาก หมายถึงเก่งมากจริงๆในการโฆษณาวัฒนธรรมของพวกเขา แม้ว่าบางอย่างจะมีรากเหง้าที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับวัฒนธรรมขอม แต่พวกเขากลับมีความสามารถอย่างยิ่งในการนำเสนอสิ่งเหล่านั้นสู่สายตาชาวโลก ในทางกลับกัน พวกเราค่อนข้างช้าในด้านนี้ และแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อปกป้องหรือเผยแพร่วัฒนธรรมของเราสู่สากล จนกระทั่งมันอาจจะสายเกินไป หวังว่าสิ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ข้อความนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างความเกลียดชังต่อประเทศไทยแต่อย่างใด จากคอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาตอบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อความ เช่นคนนี้ได้ตอบกลับไปว่า ศิลปะการต่อสู้ของพม่าก็มีลักษณะคล้ายกับมวยไทยเช่นกัน แต่พวกเขาไม่เคยพูดจาในแง่ลบเกี่ยวกับมวยไทย เหมือนที่ชาวเขมรหรือกัมพูชาทำ สิ่งที่ชาวกัมพูชาทำคือการกล่าวอ้างว่าพวกเขาเป็นต้นฉบับ และมวยไทยได้ลอกเลียนแบบไป ผมก็บอกความจริงให้ฟัง ประเทศไทยได้พัฒนาให้มวยไทยมีรูปแบบเป็นของตัวเอง ทั้งเรื่องการแต่งกายของนักมวย การร่ายรำก่อนการชก และวิธีการชก ที่รวมถึงหลักการคิดในระหว่างการต่อสู้ ทุกอย่างเหล่านี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่จู่ๆวันหนึ่ง ชาวกัมพูชาก็ออกมากล่าวหามวยไทยว่าลอกเลียนแบบ ผมอยากจะถามกลับว่า พวกเขาได้ลอกเลียนแบบการแต่งกาย หรือการสวมกางเกงขาสั้นในการชกหรือไม่ พวกเขาได้ลอกเลียนแบบการรำไหว้ครูหรือไม่ พวกเขาได้ลอกเลียนแบบกฎกติกา และวิธีการชกหรือไม่ พวกเขาได้ลอกเลียนแบบวิธีการสร้างเวทีมวยหรือไม่ และพวกเขาได้ลอกเลียนแบบการที่ต้องมีกรรมการและผู้ฝึกสอน คอยดูแลการชกหรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ประเทศไทยเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมา ในประเทศไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และแต่ละอำเภอมีเวทีมวยอย่างน้อยหนึ่งแห่ง ซึ่งหมายถึงว่าในหนึ่งจังหวัดมีอย่างน้อย สามถึงสี่ อำเภอ ดังนั้น เจ็ดสิบเจ็ด คูณ สี่ เท่ากับ สามร้อยแปด เวทีมวย และมีการสอนมวยไทยในโรงเรียนด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มวยไทยพัฒนาได้ดี แต่ชาวเขมรกลับเชื่อและคิดเสมอว่าประเทศไทยขโมยทุกอย่างไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก พวกเขายังมีนิทานสำหรับเด็กที่เล่าว่า ในอดีตมีวัวสองตัวชื่อพระแก้วและพระโค และชาวไทยได้ขโมยวัวตัวที่ฉลาดที่สุดไป เพราะวัวตัวนั้นมีทั้งความมั่งคั่ง สติปัญญาและสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในท้อง เรื่องแบบนี้มันช่างโง่เง่าเหลือเกิน พวกเขาสอนให้เด็กๆเกลียดประเทศไทยมาตั้งแต่ยังเล็ก ในขณะที่ประเทศไทยสร้างโรงเรียนให้พวกเขา บริจาคอาหารและเงินทอง และให้ความช่วยเหลือพวกเขาในช่วงที่เขมรแดงสังหารผู้คนไปกว่าหนึ่งล้านคน ไปฟังความเห็นของชาวฝรั่งเศสคนนี้บ้างค่ะ เขาให้ความเห็นว่า ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าฉันไม่เคยได้ยินคนพูดถึงกุนขแมร์ก่อนปี สองพันยี่สิบสาม ความเห็นต่อมาเป็นชาวโปรตุเกสที่คงเห็นว่ามีความเห็นของชาวกัมพูชาเยอะเลย เลยถามไปว่าทำไมบอทกัมพูชาถึงมีแค่ใน Facebook เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ซอฟต์แวร์ของพวกเขามันใช้กับแพลตฟอร์มอื่นไม่ได้หรอ ต่อมาเป็นชาวมาเลเซีย พยายามสื่อว่ามันเป็นการเรียกชื่อที่ต่างกัน ไม่ควรอ้างหรือเคลมว่าใครมาก่อนหรือหลัง ในมาเลเซียเรียกว่าโตมอย ในไทยเรียกว่ามวยไทย ในเมียนมาเรียกว่าเลทเว ในลาวเรียกว่าประดาวเซเร และในกัมพูชาเรียกว่ากุนขแมร์ อันนี้แอดมินขอแก้ข้อมูลนิดนึงค่ะ สำหรับลาวมีมวยท้องถิ่นเรียกว่ามวยลาวหรือมวยลายลาว ส่วนประดาวเซเรเป็นชื่อมวยกัมพูชา เช่นเดียวกับกุนขแมร์ โบกาตอ กุลโบกาตอ มาดูความเห็นจากชาวไทยคนนี้บ้างค่ะ ได้แสดงความเห็นที่น่าสนใจว่า หนึ่ง ประเทศไทยไม่เคยบอกว่ากุนขแมร์มาจากมวยไทย แต่กุนขแมร์พยายามพูดว่า มวยไทยลอกเลียนแบบกุนขแมร์ ความจริงอยู่ในบทความที่คุณเขียนไว้ ว่ากัมพูชาเพิ่งฟื้นตัวจากสงคราม แล้วมีนักดนตรีเกาหลีที่ตกงาน นั่งมองกำแพงแล้วค้นพบเทคนิคโบราณ แต่ผมคิดว่าเขาดูหนังเรื่ององค์บาก คุณคิดว่ามันมีเหตุมีผลไหม เอาจริงๆ ถ้ากุนขแมร์มีมานานแล้ว ทำไมถึงไม่มีผู้สืบทอด หรือว่ามันหายสาบสูญไปกว่า สี่ร้อยห้าร้อย ปี โดยไม่มีบันทึกอื่นนอกจากบนกำแพง คุณคิดว่าใครเป็นคนสร้างปราสาทนครวัด ปราสาทนครวัดเป็นศิลปะจากอินเดีย ที่คนทั่วโลกรู้ดี ถ้ามีภาพแกะสลักกุนขแมร์บนกำแพง มันควรอนุมานได้ว่ากุนขแมร์คือมวยปล้ำอินเดียมากกว่ากุนขแมร์หรือเปล่า เว้นแต่เทคนิคเหล่านั้นถูกแกะสลักขึ้นมาเฉยๆ หรือจริงๆแล้วไม่เคยมีอยู่จริง ไทย มวยไทย พม่า เลทเว ลาว มวยลาว กัมพูชา โบกาตอ มวยฆ่าสิงโต ประดาวซิเร กุนขแมร์ ความรู้พวกนี้มีมานานแล้วในภูมิภาคนี้ และไม่เคยเป็นปัญหา ทุกคนให้ความเคารพและสืบทอดกันมานาน จนกระทั่งมีวิชาหนึ่งที่เพิ่งถูกค้นพบนอกกำแพง และต้องการได้รับการยอมรับ จึงพยายามจะอ้างว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ นี่คือรากของปัญหาและที่มาของบทความข้างต้น ความเห็นต่อมาเป็นของเพื่อนบ้านชาวอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์เข้ามาพูดอย่างเป็นกลางว่า
โพสต์แบบนี้อาจไม่เหมาะสมในขณะนี้ เมื่อพิจารณาถึงความตึงเครียดระหว่างพี่น้องชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างกัมพูชาและไทย การแชร์เนื้อหาเช่นนี้อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงโดยไม่ได้ตั้งใจ หวังว่าทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาความสัมพันธ์ และความสามัคคีในหมู่ประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ดีขึ้น มาฟังความเห็นจากสาวชาวสหรัฐอเมริกาคนนี้บ้างค่ะ ได้ให้ความคิดเห็นว่า ก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้จักคำว่ากุนขแมร์เลย เพราะทุกคนรู้จักแต่มวยไทย แล้วก็มีคนเอารูปสลักที่นครวัดหรืออะไรทำนองนั้นมาให้ดูด้วย แต่แบบนี่มันศิลปะอินเดียชัดๆ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่ของที่คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คิดขึ้นมาหรอก มวยไทยเป็นที่รู้จักและเคารพกันมาช้านาน งั้นกุนขแมร์ล่ะ ไม่มีประวัติอะไรหรอก แค่คนชี้ไปที่กำแพงนครวัดก็พยายามทำให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว แถมชื่อกุนขแมร์ยังไม่มีเลยจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เอง สมัยก่อนเรียกกันว่า ประดานเซเล
ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ของหนุ่มร็อกเกอร์ชาวสหรัฐอเมริกาคนนี้ ที่ได้กล่าวว่า มวยไทยชนะขาดเพราะมีระดับทักษะและการพัฒนาที่สูงกว่า มันคือกีฬาประจำชาติของพวกเขา การจะหายิมมวยไทยในประเทศไทยก็ง่ายพอๆกับการหาร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเลยทีเดียว แอดมินพยายามหาความเห็นที่หลากหลายจาก สองพันห้าร้อย คอมเมนต์ แต่ส่วนใหญ่เป็นของชาวเขมรและชาวไทย ลองไปอ่านต่อได้ค่ะ สำหรับเรื่องมวยไทยกับมวยกุนขแมร์ของเขมร แอดมินไม่ขอพูดแล้ว มันยาวจนพูดไม่หมด เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าดีก็จัดไปให้มันสุดๆ ไม่ต้องกลับมาใช้ชื่อมวยไทยหากินอีก ให้ชาวโลกรู้ไปเลย ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดนั้นมันดีจริงไหม มีคนอยากเสียเงินมาเรียน อยากฝึกไหม ไม่ใช่ด่าเขาโจมตีเขา แต่สุดท้ายก็เกาะเขาหากิน เมื่อเขาไม่ให้เกาะ ก็หาว่าเขาไร้น้ำใจ อยากถามว่ากับคนแบบนี้ต้องมีน้ำใจให้ขนาดไหน ไม่ต่างกันกับตอนที่ไทยช่วยชาวเขมรที่หนีจากสงครามมา ตั้งค่ายให้อยู่ มีน้ำมีอาหารให้กิน พออยู่หลายปีเข้าก็ไม่อยากกลับ ลงหลักปักฐาน ยึดเป็นของตัวเอง แล้วหันมาชี้หน้าด่าเจ้าของบ้านว่าบุกรุก แม้แต่รั้วล้อมบ้านตัวเองการขโมยยังไม่ให้ทำ แบบนี้มันก็เกินจากทนจริงๆค่ะ ท้ายนี้ฝากช่วยกันคอมเมนต์เพื่อให้ YouTube นำส่งคลิปของเราเพิ่มมากขึ้น รวมถึงกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ